ดีพี่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหลานอานะลุงป้าอานะขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราจะมาเล่นฟอฟอกันนะ ทุกคนมีคนแอดเรา เหมือนเป็นเพื่อนเราเลยอะ ใช่ปะ เหมือนเป็นเพื่อนเราเลยอะที่เราแอดกันในโรงเรียนอะ นะคะวันนี้จะมาเล่นฟอฟอนะคะเราจะเล่นที่ส่งสายตานะทุกคน เลยที่ส่งสายตา เราจะมาเล่นมาตาเดียวแบบเดียวนะคะเราจะอาจจะเล่นไม่เก่งมากนะคะก็ ขออภัยนะคะอย่ามาด่าอย่ามาว่าอะไรนะคะที่คือเราเล่นไม่เก่งมากนะคะ แป๊บนึงนะคะเราขอหยุดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะนะคะ เราก็เล่นไม่เก่งมากนะ เราก็เล่นแบบเหมือนคนที่ เล่นปกติอะทุกคนเราเล่นไม่เก่งมากนะแป๊บเดียวก็ตายอะ แล้วทุกคนก็อย่ามาด่าอย่ามาด่าอย่ามาว่าเรานะ เราเล่นไม่เก่งอยู่แล้วนะคะ น้องเราน้องแอนอยู่ธรรมดาฉันนะซะ เล่นไม่เก่งมาก นะคะ เขาเลือกปืนที่เราไม่ชอบเล่นนะทุกคน ที่มันชอบยิงแล้วมันแบบ มันใช้แล้วมันแบบมันไม่ใช่ อยู่ไป อุ๊ยอุ๊ย เขาก็เล่นเก่งอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วถ้าเราถ่ายเสร็จอะเราเป็นคนที่ติดเพื่อนมากอะทุกคน คนต้องเข้าใจนะเราเป็นคนที่โคตรติดเพื่อนอะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรทำเลย คลิปนี้จะกลายเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคน ไม่ได้คลิปมันต้องยาวทุกคลิปไม่ได้หรอก ทุกคน เอ้ยเอ้ยนั่นเหรอ นั่นเหรอมันเหรอ มันเหรอมันเหรอ โอ๊ย คนดูดิดูมันทำเลย อยากให้ถึงรอบตัดสินไวๆ ไปฝั่งนี้ดูบ้างดีกว่า ดูสิว่าเขาจะมาฝั่งไหน วิแกเขาไปฝั่งนู้นนะ ไปฝั่งนู้นนะ โอ้ทุกคน อยากถึงรอบตัดสินไวๆกูอยาก ตัดสินแล้วเย้เย้ ดีจังเลยเราเล่นเหมือนบอทดีกว่าทุกคนเราจะอยู่นิ่งๆนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมาเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะฉันอยากไปเล่นกับเพื่อน ฮิฮิ